มีของมีค่าหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันโทรศัพท์ลูกค้านี่
ทำไมเธอขี้ขโมยอย่างนี้ โฟม
Lovely Kids Thailand
เออนิชา พี่เฟิร์นบอกว่าขยะที่ทิ้งอ่ะ ทิ้งให้ลงถังด้วยนะ ถ้าทิ้งไม่ลงถังอ่ะ เดี๋ยวรถเขาจะไม่เก็บให้
เราอะทิ้งลงถังขยะนะ แต่โฟมี่อะชอบวางข้างถังขยะ ทำให้เราโดนด่าทุกทีเลย อารมณ์เสีย
นี่นิชา จะนินทาอะไรฉันน่ะ ก็ให้เบาๆหน่อยนะ ดังไปถึงข้างนอกเลย
ไม่ได้นินทา เราพูดความจริง
นิชา ไม่เอาน่ะ
ไม่มาซะพรุ่งนี้เลยล่ะ
ฉันก็อยากมาพรุ่งนี้นะ แต่เสียดาย เธอมีอำนาจสั่งให้ฉันมาพรุ่งนี้เหรอ เธอก็เป็นแค่ลูกจ้างเหมือนกัน อย่ามาทำตัวเป็นเจ้าของร้านน่ะ
นิชา ไม่เอาน่ะ
เจ้าของร้านเขายังไม่ว่าอะไรฉันเลย
ใครบอกว่าไม่ว่า
นะเฟิร์น
พี่เฟิร์น
โฟม น้าจะเอายังไงกับหนูดีเนี่ย ที่บ้านเขาก็เอาหนูไม่อยู่แล้วนะ
นะเฟิร์น หนูแค่มาทำงานสาย จะอะไรนักหนา หนูมาทำงานที่นี่ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
เธอก็เป็นอย่างนี้แหละโฟม น้ารู้นะว่าเธอไม่ได้เดือดร้อน แต่อย่าลืมสิว่าที่บ้านเขาไม่ได้ให้เงินเธอใช้แล้วนะ เขาให้เธอหัดหาเงินใช้เอง
หนูรู้ค่ะนะเฟิร์น แต่ถ้าวันไหนเงินหนูไม่พอใช้ขึ้นมาแล้วก็ หนูจะขโมย
หมั่นไส้จังเลย เป็นแค่ญาติทำอย่างกับเป็นเจ้าของร้าน
เรื่องของเขาน่ะนิชา
ดูโทรศัพท์ที่ใช้สิ หรูกว่าเจ้าของร้านอีก
อิจฉาเขาเหรอนิชา
ไม่อิจฉาหรอก เดี๋ยวฉันเก็บเงินซื้อเองก็ได้ เอาให้หรูกว่านี้อีก
นิชา ค่าแรงเราอะแค่วันละสองร้อยกว่าบาท เธอต้องเก็บอีกกี่เดือนถึงจะซื้อได้ โถนิชาเอ้ย
น้องดาว งานเสร็จหมดแล้วเหรอ
อืม เหลือแต่ทิ้งขยะ งั้นเธอไปทิ้งขยะนะ นิชา ช่วยโฟมด้วยนะ
เอ๊ะ ลูกค้าปิดรถไม่สนิทเหรอเนี่ย มีของมีค่าหรือเปล่าเนี่ย
เก็บเงินด้วยค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ค่ะ
จ้ะ เอ๊ะ กระเป๋าตังค์ลืมไว้ที่รถแน่เลย
คุณลูกค้าโอนจ่ายได้นะคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปเอาที่รถ ไม่ไว้ใจเหรอ
เปล่าค่ะ กลัวคุณลูกค้าไม่สะดวก
ไม่เป็นไร รอฉันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา เอ๊ะ เราว่าเราล็อกรถแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้ล็อกอีกเหรอ เอ๊ะ กระเป๋า เราว่าเราเอามาแล้วนี่
หูน้องดาว ต้มยำเหลือเพียบเลยอะเอาไว้กินกลางวันปะ
ไม่เอา เดี๋ยวตอนเที่ยงเรากินก๋วยเตี๋ยว
มีใครเห็นกระเป๋าฉันบ้าง
เออคุณลูกค้าไปวางไว้ไหนล่ะคะ
ฉันเอาไว้ในรถนะสิ แต่เมื่อกี้ไปไม่เจอแล้ว และรู้สึกว่ารถฉันจะโดนเปิดด้วยนะ
อ๋อ คุณลูกค้าปิดประตูรถไม่สนิทค่ะ หนูก็เลยปิดให้
แล้วตอนปิดเธอเห็นกระเป๋าตังค์ฉันไหม
อ๋อ เหมือนจะเห็นนะคะ ก็อยู่ในรถนี่คะ
แล้วถ้าอยู่ในรถ ฉันจะมายืนโวยวายแบบนี้เหรอ
เกิดอะไรขึ้น น้องดาว โฟม
เออพอดีกระเป๋าตังค์คุณลูกค้าหายอะค่ะ
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าทำหายที่ไหนเหรอคะ
ในรถค่ะ พอดีว่าฉันลืมล็อกประตู แล้ว เด็กคนนี้เป็นคนปิดประตูรถให้ฉัน แล้วกระเป๋าตังค์ฉันก็หาย
โฟม
นะเฟิร์น หนูไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
เธอไม่ต้องมาพูด ดีนะลูกค้าใจเย็นไม่เอาเรื่อง แต่ถ้าเขาไม่ได้ของของเขาคืน มีเรื่องแน่ เธอเอาไปไว้ไหน เอามาคืนซะเถอะโฟม ไม่งั้นฉันจะโทรฟ้องพ่อเธอนะ
หนูไม่ได้เอาไปค่ะ ทำไมนะเฟิร์นไม่เชื่อหนู
ฉันก็อยากจะเชื่อนะ แต่ฉันได้ยินออกจากปากเธอเอง ว่าถ้าเธอมีโอกาส เธอจะขโมยของ
นะเฟิร์น ถ้านะเฟิร์นคิดแบบนั้น หนูก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
โฟม โฟม นี่ทางร้านต้องรับผิดชอบให้ลูกค้าอีกเหรอเนี่ย
ผัดไทยได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
แหมน่ากินจังเลย อืมรสชาติก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยร้านนี้ อืมกุ้งร้านนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อืม น้องครับ
ค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรเหรอคะ
ห้องน้ำอยู่ทางไหนล่ะครับ
อ๋อ ด้านนู้นเลยค่ะ เดินตรงไปก็เห็นแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
อ้าวโฟม เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรหรอก
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะ
เฮ้ยคนไม่ได้ขโมยก็บอกว่าขโมย เดี๋ยวก็ขโมยจริงๆซะเลยนี่ เอ๊ะ นั่นมันโทรศัพท์ลูกค้านี่
โทรศัพท์ โทรศัพท์ฉันหายไปไหนเนี่ย ไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณลูกค้า
ก็โทรศัพท์ผมนะสิครับ ผมวางไว้ตรงนี้ไม่รู้มันหายไปไหน
วันนี้มันวันอะไรเนี่ย ทำไมของลูกค้าหายบ่อยจัง
อะไร ร้านนี้มีขโมยด้วยเหรอ รู้งี้ไม่เข้ามากินก็ดี
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณลูกค้า
เกิดอะไรขึ้นคะนะเฟิร์น
โทรศัพท์ของลูกค้านะสิหาย มีใครเห็นบ้างไหม
เอ๊ะ ตอนที่หนูมา หนูก็เห็นมันวางอยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่เธอเป็นคนสุดท้ายที่เห็นโทรศัพท์ฉัน เธอเป็นคนเอาไปใช่ไหม
เปล่านะคะ หนูไม่ได้เอาไป
เธอเกินเยียวยาแล้วจริงๆนะโฟม
ขี้ขโมยแบบนี้ต้องไล่ออกแล้วนะคะคุณเฟิร์น
เธอพูดอะไรของเธอนิชา ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปนะ
ไม่มีผู้ร้ายคนไหนเขาสารภาพหรอกค่ะ ว่าเขาเป็นคนขโมยไป
นะเฟิร์น หนูเปล่านะคะ
ทำไมเธอขี้ขโมยอย่างนี้โฟม
โฟมไม่ได้เป็นคนขโมยไปค่ะ อันนี้ใช่โทรศัพท์ของคุณลูกค้าหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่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 
พี่เฟิร์นคะ นี่กระเป๋าของลูกค้าคนเมื่อเช้าค่ะ
เห็นไหมล่ะนะเฟิร์น หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้ขโมย
นี่น้องดาว ทำไมขโมยของลูกค้าแบบนี้ รู้ไหมร้านเราเดือดร้อน
นี่นิชา เธอยังจะมาใส่ร้ายคนอื่นอีกเหรอ
หมายความว่าไงน้องดาว
นิชาเป็นคนขโมยของทั้งหมดไปค่ะ
เออเธอนั่นแหละเป็นคนขโมย อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
ยังจะมาปากแข็งอีกนะนิชา พี่เฟิร์นดูนี่สิคะ โห นิชา
พี่เฟิร์น หนูขอโทษนะคะ หนูแค่อยากมีของเหมือนที่โฟมมี
เอ๊ะลูกค้าปิดประตูไม่สนิทเหรอเนี่ย มีของมีค่าหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็หายหรอก เอ๊ะน้ำมันโทรศัพท์ลูกค้านี่ วางไม่กลัวหายเลย
เอ๊ะ นั่นโทรศัพท์ลูกค้านี่
ฉันเห็นว่าเธอเป็นเด็ก และนี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำผิด ฉันจะยังไม่ไล่เธอออก ฉันจะให้โอกาสเธอ
จริงเหรอคะคุณเฟิร์น หนูสัญญาหนูจะไม่ทำผิดแล้วค่ะ
จำไว้นะ การขโมยของของคนอื่น มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเวรกรรมมันก็จะตามมา
ค่ะพี่เฟิร์น
และที่สำคัญ ถ้าเธอได้ของไป เธอก็ไม่มีความสุขหรอกนะ
ค่ะพี่เฟิร์น หนูรับปากนะคะ จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว โฟม น้องดาว เราขอโทษนะ ที่ใส่ร้ายพวกเธอแบบนั้น
ไม่เป็นไร
แค่เธอคิดได้ก็ดีแล้ว
ผมก็ได้โทรศัพท์คืนแล้ว ผมจะไม่เอาเรื่องก็แล้วกัน แล้วค่าอาหารเท่าไหร่ล่ะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฟิร์นเลี้ยงเอง
อ๋ออ๋อขอบคุณมากครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand